สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับแอร์นะคะในช่อง Magic Air 35 และช่วง Tarot 101 กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เพื่อนๆก็น่าจะสงสัยนะว่าแอร์นำหนังสือสวดมนต์มาทำไมนะคะก็วันนี้นะจะเป็นคลิปพิเศษซึ่งเราจะพูดคุยในหัวข้อการล้างไพ่หรือว่าการล้างพลังงานในไพ่กันนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ถึงกับวิชาการมากนะคะเพราะว่าแอร์ก็จะเล่าแบบแบ่งปันประสบการณ์ของแอร์เองแล้วกันนะคะเรียกว่าเล่าแบบง่ายๆสบายๆนะคะเล่าสู่กันฟังนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยแอร์ก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าแอร์ก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรเป็นพิเศษนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะมานำมาแบ่งปันนะคะในเรื่องที่ตัวเองใช้อยู่ว่าเวลาที่แอร์ล้างไพ่เนี่ยทำยังไงนะคะเผื่อบางทีก็มีคนทักมาถามนะคะว่าพี่แอร์รักมีวิธีการล้างไพ่แบบไหนยังไงบ้างก็นำมาทำเป็นคลิปให้ดูกันละกันนะคะซึ่งแอร์ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการล้างไพ่เนี่ยมีหลายวิธีเลยนะคะแล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนอย่างไรทีนี้ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องรู้กันก่อนว่าการล้างไพ่เนี่ยคืออะไรนะคะการล้างไพ่หรือการล้างพลังงานลบในไพ่เนี่ยก็คือเป็นการเคลียร์นะคะเป็นการลดพลังงานลบต่างๆซึ่งอาจจะเกิดจากตัวเราเองก็ได้นะคะหรือว่าเกิดจากผู้ที่มาขอรับคำทำนายด้วยก็ได้นะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดไพ่ให้ใครก็ตามนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะติดในเรื่องของความกังวลนะคะความเครียดความกังวลใจต่างๆของตัวเราเองนี่แหละนะคะที่แบบมันสะสมติดต่อกันมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันวันหนึ่งแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ได้ฟิกนะว่าจะต้องทำทุกวันไหนนะคะอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลย ถ้าเราสะดวกนะคะอาจจะเป็นช่วงวันหยุดก็ได้นะคะเราก็ลองมาล้างไพ่กันนะคะเพื่อลดพลังงานในไพ่แล้วก็เพิ่มพลังงานบวกนะคะเรียกว่าชาร์จพลังงานดีๆให้กับไพ่กันซึ่งตัวเองเนี่ยก็จะมีวิธีเปรียบง่ายๆนะคะอย่างเช่นว่าเหมือนเวลาที่เราใช้โทรศัพท์มือถือของเรามานานๆนะคะพอเราใช้ไปใช้ไปเนี่ยแบตมันก็หมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสียบสายชาร์จเพื่อเติมไฟให้กับโทรศัพท์ของเรานะคะเติมแบตเตอรี่ให้กับโทรศัพท์ของเรานะคะการใช้ไพ่นะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์การทำนายของเราเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะซึ่งวันนี้แอร์ก็จะนำมาแบ่งปันว่าวิธีการล้างไพ่ของแอร์เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าการล้างไพ่นะคะเป็นการเคลียร์พลังงานลบอย่างที่แอร์กล่าวไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะคะว่าทุกคนจะต้องล้างไพ่เหมือนกันนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบางคนอาจจะไม่ล้างไพ่เลยก็ได้นะคะบางคนก็ล้างบางคนก็ไม่ล้างนะคะ แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่เราบางคนบอกว่าโอ้ฉันไม่เคยล้างไพ่เลยนะคะแต่ว่าฉันก็สามารถที่จะทำนายได้อย่างแม่นยำมาโดยตลอดก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะคะแต่ว่าแอร์ก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่างน้อยก็น่าจะมีความสนใจในเรื่องของการล้างไพ่บ้างแหละนะคะไม่มากก็น้อยอ่ะละเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะว่าวิธีที่แอร์นำมาล้างไพ่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะวิธีที่แอร์ใช้บ่อยๆนะคะก็คือการสวดมนต์ นั่งสมาธินี่แอร์ยกตัวอย่างคือหยิบขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ โดยปกติเนี่ยแอร์ก็จะสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่แอร์แบบครึ้มอกครึ้มใจนะรู้สึกว่าเราไม่ได้ล้างไพ่มาสักพักนึงแล้วนะคะแอร์ก็จะนำไพ่เนี่ยเอามาวางนะคะ เป็นตั้งๆเนี่ยบนโต๊ะนะคะนำมาวางบนโต๊ะแล้วก็เปิดบทสวดนะคะ อาจจะเป็นคลิปเสียงจาก YouTube ก็ได้นะคะ เป็นบทสวดมนต์เสียงชินบัญชรนะคะ เป็นพระคาถาชินบัญชร แล้วก็จับเวลานะนั่งสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ ในขณะที่เราก็เปิดเสียงทาง YouTube ไปด้วยนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิไปเนี่ยพร้อมๆกับตรงกองไพ่นี่แหละ ก็แอร์ก็รู้สึกว่ามันเป็นวิธีการเคลียร์พลังงานลบให้กับตัวเราเองด้วย แล้วก็ให้กับไพ่ด้วย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำแบบ เป็นกิจลักษณะจริงๆจังๆขนาดนั้น แต่ละวันเนี่ยแอร์ก็จะใช้วิธีสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าวันไหนอย่างที่กล่าวแล้วเนาะ ถ้าแบบครึ้มอกครึ้มใจไม่ได้ล้างไพ่มานานแล้วเดือนนี้ล้างสักหน่อย ก็นำมาจัดวาง แต่งตั้งๆนะคะ บนโต๊ะญี่ปุ่น แล้วก็ สวดมนต์จับเวลา 30 นาทีก็เท่านั้นเอง แต่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ใครจะสวดบทไหนอย่างไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เอาเลือกเป็นบทที่เราชอบนะคะ นี่ก็ไม่ได้มีการกำหนดว่าต้องเป็นบทสวดบทไหนบทโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้แบบมาทางด้านการสวดมนต์ล่ะ เป็นยังไงจะได้ไหมเลือกวิธีอื่นก็ได้สมมติว่าวิธีการสวดมนต์ผ่านไปนะคะ ก็มีวิธีที่2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกำยานนะคะ อันนี้แอสซื้อมาจากน้องหมอฟิลนะคะ นี่ เขาก็จะเขียนด้านหน้าว่าเป็นไวท์เสจนะคะ เป็นไวท์เสจแต่ว่ามันเป็นในรูปแบบของกำยานลักษณะจะคล้ายๆธูปนะคะ อันนี้เป็นตัวกล่อง แอสซื้อมาจากร้านน้องหมอฟิลนะคะ พอแกะออกมาปั๊บ นี่ จะเป็นลักษณะแบบธูปแบบนี้เลยค่ะ นี่ นะคะ ก็ให้เรา จุด แบบนี้นะคะ เราจะ วางไว้ในภาชนะที่ทนความร้อนนะคะ แล้วก็จะนำ ไพ่ขึ้นมาวนบริเวณควันก็ได้ หรือว่า เราก็จะวางไว้แบบนี้ให้ ควันของกำยานเนี่ยเขากระจายไปโดยรอบก็ได้เช่นกัน อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะวิธีที่ 3 ที่แอร์ใช้อีกวิธีหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆน่าจะเห็นกัน ก็คืออันนี้นะคะเป็นเซเลไนต์เป็นหินเซเลไนต์นะคะหินเซเลไนต์เนี่ยเขามีชื่ออยู่แล้วนะคะในเรื่องของการ ช่วยลดพลังงานลบแล้วก็ช่วยเสริมพลังงานบวกนะคะเรียกว่ามีจุดเด่นในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะการช่วยผ่อนคลายความวิตกความกังวลใจความตึงเครียดนะคะ เดี๋ยวแอร์จะให้ดูหลายชิ้นหน่อยนะคะเป็นเซเลไนต์เหมือนกัน คือที่ใช้เซเลไนต์เนี่ยเรื่องของเรื่องนะคะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเคยเดินไปเลือกซื้อหินนะคะที่ร้านแล้วเสร็จแล้วก็พูดคุยกันกับเจ้าของร้านแล้วเราก็เล่าให้เขาฟังว่าเราเนี่ยใช้ไพ่เราอ่านไพ่ใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเขาก็แนะนำให้เราใช้เซเลไนต์มานะคะเขาก็บอกเราว่าเนี่ยแหละวิธีใช้เซเลไนต์เนี่ยง่ายๆมากเลยนะ พอเราใช้งานเสร็จปั๊บเราก็วางเซเลไนต์ใช่ไหมคะ วางไว้บนนี้แล้วเราก็นี่ ก็วางไพ่ทับไปเลยนะคะนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ให้เพื่อนเห็นชัดๆหรือว่าจะเอาไพ่วางข้างล่างแล้วก็ เอาเซเลไนต์วางข้างบนก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราหรือว่าเรากลัวว่าไพ่เนี่ยเขาจะแบบมีร่องรอยนะคะบินหรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวคมเราก็วางข้างๆก็ได้คืออยู่บริเวณโดยรอบๆนะคะก็วางไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวแอร์จะให้ดูตัวอย่าง อันนี้ก็ขนาดพอดีมือนะคะ นี่ก็เป็นเซเลไนต์เหมือนกัน เขาก็จะมีขนาด มีความใส นะ นี่ อันนี้ก็ ชิ้นใหญ่หน่อย เป้งเลยนะคะเป้งเลยอันนี้ พอเรา เอามาปุ๊บ เราก็ วางเป็นฐานด้านล่างก็ได้นะคะแล้วก็ นำไพ่ไปวางแบบนี้เลยก็ได้ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะก็ สักช่วงหนึ่งละกันเอาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ง่ายง่ายดีนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่แอร์ใช้อยู่แอร์ก็เอามาให้ดูหลายๆแบบนะคะก็แล้วแต่ว่าทางร้านเนี่ยเขามีเซเลไนต์รูปแบบไหนนะคะ นี่ ที่แอร์ใช้บ่อยๆก็จะเป็นก้อนนี้นะคะ อันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆทีนี้อันนี้ก็จะเป็น3วิธีนะคะในการล้างพลังงานไพ่ที่แอร์ใช้บ่อยๆนะคะมาทบทวนกันนะคะ1ก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิไปพร้อมๆกับน้องๆไพ่นะคะ โดยประมาณ30นาทีนะคะ สวดมนต์หรือว่าจะเปิดคลิปทาง YouTube ก็ได้นะคะเปิดเสียงสวดมนต์ไปก็ได้นะ30นาที ต่อไปเป็นการใช้ กลิ่นธูปหรือกำยานนะคะกำยานนี่ เราจะจุดแล้วก็วางใส่ภาชนะที่ทนความร้อนก็ได้นะคะแล้วก็จะนำไพ่เนี่ยขึ้นมาวนบริเวณควันธูปตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวแบบจะเผลอนะคะ เราก็วาง กำยานเนี่ยเขาใส่ไว้ในภาชนะปกติแล้วก็ วางให้อยู่บริเวณโดยรอบก็แล้วกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะก็วางไว้สักพักแล้วก็วิธีหนึ่งก็อย่างที่แอเล่าไปแล้วก็คือการใช้เซเลไนต์นะคะเป็นการใช้หินนะคะในการช่วยบำบัดช่วยล้างพลังงานลบจริงๆวิธีที่แอร์ใช้ก็หลักๆนะคะหลักๆเลยจะมีเท่านี้3วิธีนะคะที่แอร์ใช้บ่อยๆที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้ววิธีการล้างไพ่ก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกนะคะที่น่าสนใจนะคะที่เพื่อนๆท่านอื่นๆเขาจะใช้บ่อยๆก็เช่นการ ล้าง เขาเรียกว่าอะไรอาบแสงจันทร์นะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าบ้านแอร์เนี่ยอยู่กันหลายคนนะคะบ้านแอร์ค่อนข้างที่จะคับแคบมันก็จะไม่ค่อยสะดวกในการแบบเคลื่อนย้ายไพ่ออกมาจากห้องแล้วก็ไปตั้งที่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะแอร์ก็คิดว่า3วิธีที่แอร์ใช้อยู่เนี่ยมันก็โอเคแล้วนะคะแต่ว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างที่กล่าวไปแล้ว วิธีที่2นะคะบางคนนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบบสวดมนต์นั่งสมาธิแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็จะพาน้องไพ่เนี่ยใส่ถุงไปด้วยนะคะพกติดตัวเวลาที่ไปไหว้พระนะคะหรือว่าไป ไหว้ไปบูชานะคะตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยเขาก็จะพาไปด้วยก็ถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับไพ่นะคะเป็นการรับพลังงานบวกเป็นการรับพลังงานดีๆมานะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีวิธีอื่นอีกนะคะอย่างเช่นว่า เรื่องของหินนะคะเพิ่มเติม หินเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีเซเลไนต์ก็ไม่เป็นไรนะคะบางท่านเนี่ยก็เท่าที่ทราบนะคะบางท่านก็อาจจะใช้ลาบราดอไรต์ก็ได้นะคะช่วยเพิ่มพลังงานหรือว่าช่วยเสริมเรื่องของตาที่3ของเรานะคะในการอ่านไพ่นะคะบางคนก็ใช้อเมทิสนะคะอันนี้แอร์เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะแต่จริงๆก็ยังมีหินอื่นๆอีกถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นพวก clear quartz อะไรประมาณนี้นะคะก็ใช้หินได้เช่นกัน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ขันทิเบตนะคะจริงๆอันนี้ก็ยังใช้ไม่ค่อยคล่องเหมือนกันแต่ว่าพอดีวันก่อนตอนนู้นนะคะเห็นน้องคนที่รู้จักกันน่ะเขาใช้ก็เลยถามเขาว่าอันนี้คืออะไรเขาบอกว่าเป็นขันทิเบตเราก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็เวลาไอ้ทำงานไอ้จะชอบฟังเสียงกระดิ่งเสียง ระฆังเสียงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอลองแบบใช้ก็ชอบแต่อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ยังไม่ค่อยชำนาญแต่ว่าก็เอามาดูให้ดูนะคะบางคนก็ใช้พลังเสียงช่วยลดล้างพลังงานลบเหมือนกันแล้วก็อีกนิดนึงนะคะอันนี้ เพิ่งได้มานะอันนี้เพิ่งได้มา อันนี้เป็นไวท์เสจนะคะ ซื้อมาจากร้านถ้าจะไม่ผิดชื่อร้านโรสมูนนะคะอันนี้เขาห่อมาให้ก็มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นไวท์เสจอันนี้ถามเข้ามาว่าใช้ยังไงนะคะ ปกติแอร์ไม่ได้ใช้แบบนี้เนาะแอร์ใช้แบบที่มันเป็นก้านธูปแบบนี้อันนี้เขาบอกว่าจะใช้แบบกำนะคะ เป็นคือทั้งกำอย่างเงี้ย แล้วก็จุดไฟนะคะ แล้วก็วนบริเวณรอบๆไพ่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีแบบดึงออกมาแค่บางส่วน แล้วก็ลองจุดก็ได้ อันนี้แอร์ก็เพิ่งซื้อมานะเนี่ย อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองจุดไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวเราลองเอาแค่เฉพาะแค่ลองเป็นก้านหนึ่งดูก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะ จะลองดึงออกมานะคะ เอาเท่าที่พอใช้ในคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ ก็ดึงออกมา อันนี้ดึงมาประมาณก้านหนึ่งได้นะคะ ก็ติดใบๆมาด้วย อันนี้ดมกลิ่นนะ กลิ่นก็ แบบเย็นๆน่ะ เป็นใบไม้ธรรมชาติ แต่ว่าเป็นกลิ่นแบบเย็นๆ อันนี้ที่ซื้อมานี่เป็นไวท์เสจนะคะเพื่อนๆ ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็เพิ่งทดลองใช้นะคะ เห็นเขาลงขายอยู่ก็เลยลองติดต่อไปซื้อมาอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใช้สะดวกไหมกลิ่นเป็นยังไงเราใช้แล้วสะดวกหรือเปล่า ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เราวางก็คล้ายๆกับกำยานนะคะ ก็คือว่าจะวางไว้บนภาชนะที่ทนความร้อนก็ได้ เดี๋ยววางตรงนี้แล้วกัน เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย นะคะ ทีนี้ในระหว่างนี้นะคะ ก็จะเล่าต่อเนาะว่าวิธีการ ชำระล้างพลังงานไพ่นะคะ การเสริมพลังงานไพ่ การเพิ่มพลังงานไพ่ก็ยังมีวิธีอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆบางคนนะคะ เขาก็พกไพ่ด้วยเวลาที่เขาไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวทะเลนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวเหมือนกัน คือเขาก็รู้สึกว่าไพ่เนี่ยพอเราใช้เขาทำงานหนักๆไปแล้วเนี่ย ก็พาเขาไปรีแลกซ์บ้าง ก็เหมือนกับตัวเราเองอะเราก็ต้องไปพักผ่อนนะคะบางคนเขาก็พาน้องไพ่เนี่ยไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเช่นกันนอกจากจะพาไปทำบุญแล้วนะคะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นสายบุญมันไม่ได้ชอบเข้าวัดเข้าวาเป็นยังไงอะก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็จะมีทางเลือกอื่นๆให้เราได้นะคะ เป็นหินเป็นกำยานนะคะ เป็นไวท์เสจนะคะ พาน้องไปเที่ยว พาน้องไปในสถานที่นะคะ ที่เป็นสิริมงคลนะคะ เช่นไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือรวมถึง อาจจะพาไพ่เนี่ยเขาอาบแสงจันทร์ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะ วิธีที่แอนนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้นนะคะ เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเอง แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติมได้ต่อไปได้เลย แล้วก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ พอเราช่วงแรกๆบางทีเราอาจจะยังแบบรู้สึกเหมือนเก้ๆกังๆหน่อย เพราะว่าเราไม่เคยใช้เนาะ แต่เดี๋ยวพอทำไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเจอวิธีที่แบบมันเหมาะสมกับตัวเราเองนี่เองว่าเราจะใช้ยังไงอ่ะเหมือนอย่างกำยานเนี่ยเราจะ จุดระวางบนภาชนะแบบนี้แล้วถือไพ่ขึ้นมาวนๆดีไหมอ่ะหรือจะถือ ไวท์เสจขึ้นมาถือกำยานขึ้นมาแล้วก็วนๆบนไพ่ดีเดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็จะเจอทางที่เพื่อนๆรู้สึกว่าอันเนี้ยถนัด เหมาะกับเรา มันอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดแต่ว่าเป็นทางที่เหมาะกับเรามากกว่านะคะก็เท่านั้นเองก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะวันนี้ก็คลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะพอมีประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่กำลังสนใจในเรื่องของการล้างไพ่การล้างพลังงานลบในไพ่นะคะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าแอร์ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้แบบมีความรู้ในด้านวิชาการในเรื่องของการล้างพลังงานลบในไพ่มากนักนะคะเพียงแต่ว่านำวิธีที่ใช้อยู่นะคะก็นำมาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะคะหวังว่าพอจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างเนาะแล้วก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะมีวิธีการล้างไพ่แบบไหนอย่างไรนะคะหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรแอร์เพิ่มเติมนะคะก็พูดคุยผ่านทางใต้คลิปนี้มาได้นะคะก็จะได้ถือว่าเป็นการพูดคุยเป็นการแลกเปลี่ยนกันแอร์ก็จะได้รู้ด้วยว่าเพื่อนๆแบบใช้วิธีไหนแล้วดีเผื่อแอร์จะได้นำไปทำตามบ้างนะคะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะรวมถึงช่วยกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆถัดๆไปด้วยค่ะลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ